สวัสดีครับเพื่อนๆและผู้ชมน่ารักท่านกันด้วยนะครับผมพบกับผม Notty ต่างๆกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้พวกเราก็อยู่กับกันในเกม Monster Hunter World Iceborne กับซีรีส์ Monster Hunter Challenge อี พี ที่ ยี่สิบหก กันแล้วนะผมนะ มอนที่เราจะล่าตัวต่อไปนี้ก็คือที่บอกไว้ในคลิปก่อนเมื่อตอนเช้าเลยครับผมนะก็คือ Nergigante นั่นเองนะผมนะมอนประจำภาคนี้นั่นเองนะผมนะ โดยการล่าครั้งนี้เราจะล่าเนจิ Nergigante เป็น Arch Tempered แทนนะผมนะคือเป็นระดับส้มเลยนะผมเพราะว่าผมหาระดับม่วงไปเจออ่าก็ไม่เป็นไรนะผมนะก็ถือว่าลองดูนะผมว่าจะไหวไหมอ่าแล้วก็อาวุธที่ผมใช้สำหรับวันนี้ก็เป็นค้อนนะผมนะ ค้อนแรสิบสองเป็นอาวุธของเรเป็นอาวุธของ Raging Battadier หรือคือมอนจากภาค Iceborne หรือตัวใหม่ที่เข้ามาในภาคนี้นะแต่ยังเป็นตัวเก่าก็แหละเออ ซึ่ง เป็นอาวุธที่ได้จากภาค Iceborne นะผมแต่แค่ว่าส่วนที่คุณเห็นก็คือเป็นรูปร่างที่ผมเปลี่ยนไปเฉยก็คือไป layer armor มาแหละเออส่วนที่ผม layer armor ก็คือเป็น layer armor ของ Nergigante ในภาค Iceborne หรือคืออีกสายพันธุ์หนึ่งมีชื่อว่า Lunar Nergigante แต่ว่าในในภาคนี้เราจะตี Nergigante ธรรมดานะอ่าส่วนชุดก็ยังเหมือนเดิมแลสิบส่วน skill ก็สิ่งที่เปลี่ยนไปก็ใส่เป็น heal boost ใส่เพิ่มเลือดเข้าไปเนาะใส่เพิ่มเลือดเข้าไปอีกเหมือนเดิมเปลี่ยนแค่นั้นเลย เออใส่เพิ่มเลือดเข้าไปเท่านั้นเลยเหมือนเดิมหนุ่มแล้วก็เพิ่ม skill L skill Agitator เข้าไปอีกเออ skill buff นั่นเองหนุ่มอ่ะประมาณนี้ทนทาน damage เลือดเยอะไป ถือว่าเป็นการ โชว์หลักฐานเรียบร้อยแล้ว ช่วงนี้คิดเซตอะไรใหม่ๆไม่ได้ส่วนใหญ่ก็แบบบางเซตมันไม่แบบว่าใช้เวลานานในการเล่นนี่แหละเออ เซตมันก็มีแต่เดิมๆเงี้ยแหละหรือไม่ก็มาจากคนอื่นบ้างอะไรบ้างแต่ก็ไปปรับเปลี่ยน ดี
All right, Hunter.
นี่
Ready for one more quest?
Nergigante รอบนี้ผมขอใช้ปักคุมนะเพราะว่าการต่อสู้ครั้งนี้มันไม่หมูนะ ถึงมันจะเป็นมอนระดับ high rank ก็ตามเถอะแต่ว่าก็อันตรายอยู่ดีแหละ เออ ใช่ถึงมันจะเป็นมอนระดับ high rank ก็ตามแต่ว่าก็อันตรายอยู่ดี เราโดน damage แรงได้เสมอแล้วเฮ้ย เฮ้ย โอเค stun หรือไม่ stun ก็แล้วแต่นายเลยนะเนกิ ถ้าถามว่า Nergigante ธรรมดากับกับเนกิกับ Lunar เนกิเนี่ยมันต่างไงก็ต่างแค่ว่าตัวธรรมดาจะเป็นหนามแบบนี้หนามธรรมดาแต่ถ้าเป็น Lunar จะเป็นหนามไอ้นี่นะผมนะหนามเหล็กเออหนามเหล็กไหลเลยเอ้ย เฮ้ยอย่าบังสิ กับกับดักเราต้องใช้ให้คุ้มนะผมมานี่มานี่ โอ้ย นี่ เฮ้ยเต็มหัวไอเวน เออ เออ ตีหนาให้ให้มันให้มันแตกซะ ถ้าหนามมันดำเมื่อไหร่เนี่ยคือคุณตีไม่เข้าแน่เชื่อผม เออ เอา เฮ้ยเออ เออ ถ้าหนามไม่แตกความชิบหายจะบังเกิดแน่นอนเออ เออ เออ แตกไปซะเออ โชว์ริวเคนเข้าไป โชว์ริวเคนหนึ่งที หนึ่ง สองสาม สี่เฮ้ย เออ สวมเกราะ โชว์ริวเคนเข้าไปหนึ่งที เฮ้ย เออ เฮ้ยสลิง ตอกไปหนึ่งทีเปิดแผลเออเฮ้ยเออ แน่ไหมหนามดำจะตีไปจะตีไปเข้าตรงนี้แหละเฮ้ยเออ โอ้เป็นเพลงนี้ด้วยไม่ใช่เพลงเนกิกันเต้แต่เป็นเพลงตอนจบเนื้อเรื่องของภาคโวซะด้วย เฮ้ยเออ เฮ้ยโอ้โห ท่าอะไรวะ อุ้ย ไม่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  ไม่วันไม่วัน ถึงมันจะกระทันหันนิดนึงก็เถอะ เฮ้ยเออ เฮ้ยอือหืออันติ นี่คืออันติของเนอร์กิกันเต้นะครับ เออ เฮ้ย เออ เอาสิ ในกระโดดหลบ ฉันตอกคืนได้เสมอ เฮ้ยเออ เออ เออ เอาไป เฮ้ย เออติดสถานะระเบิด ติดบาสไปซะ ใครที่เออจะว่าคือผมพอบอกอย่างหนึ่งนะใครที่มาตีใครที่ตีเนอร์กิกันเต้ธรรมดาแล้วไม่เคยเห็นท่าแบบนี้ผมบอกว่ามันต่างนะเออ อันนี้คือท่าที่การที่มอนอาร์เทมเปิดส้มเนี่ยมันต่างจากอาร์เทมเปิดสีม่วงยังไงอย่างหนึ่งก็คือ อาร์เทมเปิดม่วงก็คือมันก็ปกติเหมือนเดิมมาแหละอ่ะท่าเดิมๆอะไรเดิมๆแต่สำหรับเนกิแต่ถ้าเป็นมอนส้มเนี่ยท่าใหม่ๆมันจะออกมา ก็คือท่าบางตัวมันมันเป็นท่าที่เราไม่เคยเห็นนะ เฮ้ย นี่มัน จังหวะโอกาสเฮ้ยทองโอเค ฮึบ ถึงไหม เอาไงหนามดำเรียบร้อยแล้วมือ จะใช้อันตีไหม คือถ้าหนามดำประมาณแบบสามหรือสี่จุดนั้นน่าจะแบบ น่าจะแบบใช้อันตีแล้วล่ะ แต่ที่ระแวงนะผมเพราะว่าทุกครั้งที่มันคำรามเราสตันนะผมนะ เฮ้ย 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 เออ ลำบากว่ะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ดีนะที่มันไม่ใช่เนกิกันเต้เวอร์ชั่นแบบ Lunar นะถ้าเป็น Lunar นี่มันตีผมติด bleeding ได้นะเพราะหนามเป็นเหล็กไง เฮ้ยโอ้โห damage ของมันส่วนใหญ่มาจากกายภาพทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเลยไม่มีปัญหา แต่ถ้าติด bleeding ด้วยเนี่ยยิ่งแดงใหญ่โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย เจ้าผู้ชาไอ้ผู้ชาวุดาวรา ช่วยช่วยหน่อยไหมนึงขอใช้งานนายก่อน ฉันขอยืมยืมตัวหน่อย เออขอยืมตัวหน่อยมานึง นั่นแหละขอยืมตัวหน่อยอย่าเพิ่งไป เออ ช่วยทำ damage สักเล็กน้อยขอเวลาแป๊บ ครับยา โอเค ผ้าคลุมอมตะก็จะเสร็จแล้ว เฮ้ย ไม่โอ้โห โดนึกว่าจะโดนซะแล้ว เออ เออ ให้ตายเดี๋ยวตีหนามแตกก็แทบแทบจะไม่ทันอยู่แล้ว เฮ้ย เออ เออ โอ้เฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้ อือนะ ใครที่ตีเนกิกันเต้แล้วมาเจอเนกิตัวนี้นี่ต่างกันลี้ลับนะมันไม่โจมตีคือคุณคิดว่าเฮ้ยแบบ มันไม่ตีทีขนาดนี้นะนี่มันมอนส้มอ่ะ <laughs> มันมอนส้มนะ ไป กินยาดับร้อนนะผม มันต้องทันจะอันตีเลยไหมเนี่ย เฮ้ย เออ เออให้ตายเถอะ ทัน เออ ไว้จะกี่รอบกี่ครั้งฉันก็จะไม่มีวันโดนไดบอมเองแน่ เฮ้ย เอา เฮ้ยเออ เออ เออ เฮ้ย เฮ้ย เออ เฮ้ยเออ เฮ้ย เออ เฮ้ย เออ เฮ้ย เออ เอาสิ เออ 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 เฮ้ย โอ้ เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย อือหือ กระสุนขอยืมหน่อย โอ้โห เอาไป เอาไป เฮ้ยเออ เออ เออ ชิ้นส่วนปล่อยไอชิ้นส่วนหล่นนี้ก็ปล่อยไปงั้นละ ตีเยอะพอสมควรละ หนามอย่าเพิ่งดำนะเว้ย เอาแล้วไงดำละดำละ เฮ้ย ไม่มีวันหรอกเว้ย สู้แมนไรแบบอมตะ อุ๊ยหือ โอ้ยโอ้โหมันเป๊ะอะไรขนาดนี้วะ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหนึกว่าจะ combo ต่อนะเอาจริงถ้าเราโดนตบเงี้ยเราโดน combo ต่อได้เลยนะ เป็นมอนไม่มีท่าแต่ว่าก็ทำ combo ใส่เราได้เช่นกัน วันนี้ยาวใช้คุ้มเลย อ่ะ ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมเชื่อว่า stamina ผมน่าจะใกล้ถึงขีดสุดที่มันจะลดไปประมาณจึงหนึ่งอ่ะเออ การเล่นมอนฮันนี่คือเล่นไปสักพักเนี่ยถ้าเราล่านานๆเข้าเนี่ย stamina stamina เรามันลดได้นะ เออถ้าเราไม่กินอะไรเพิ่มเลยนะเหมือนอาหารหมดอะ มา นี่ที่นอนของมัน สุดท้ายผมก็ไม่ได้พกระเบิดมาอยู่ดีเป็นไร เฮ้ย เฮ้ยเออ เจ็ดร้อย เฮ้ย เอาว่าไง เฮ้ย พอมันได้บอมนี่หนามทุกอย่างในตัวมันจะโดนปัดออกหมดเลย เฮ้ย ตามคอนเซปต์ของทินที่นอนออกมาอยู่แล้วต้องทุบสถานที่เสมอ ไม่งั้นไม่ใช่เนื้อกี่กันเต้ เฮ้ย ถึง เว้ย เออ เฮ้ยเออ ถ้าคุมก็หมดตัวแล้ว เฮ้ย หัวนี่แหละ สอง สามเฮ้ยเออ เฮ้ย เออ ไม่โดนหัวเว้ย เออไม่โดนด้วย เฮ้ยอือหือ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห นี่ โอ้ย จะตั้งตัวไว้ทันอยู่แล้วเนี่ย เออนั่นแหละ เฮ้ย เออ โอ้ เรียบร้อย
You are a true monster hunter.
ขอแล่ตาระเบียบนะครับ โอเคนะผมนะก็จบไปกันแล้วนะผมนะสำหรับมอนตัวที่ยี่สิบหกของเรานะผมนะเนอร์กิกันเต้เวอร์ชั่นส้มด้วยเออ ก็ถือว่าโหดใช้ได้เลยนะผมนะคือผมอยากจะบอกเลยคือถ้าใครที่มาใครที่ตีเนอร์กิกันเต้ธรรมดาเนี่ยมือใหม่จะเป็นมือใหม่หรือมือมือเก่าก็ตามนะมาตีเนกิอย่างเงี้ยมันต่างนะ เออตีเนกิส้มมันต่างมากโอเคนะผมนะก็จบไปกันแล้วนะผมนะ ก่อนที่จากกันไปนะผมก็ฝากกันกดไลค์แล้วกดติดตามกันด้วยนะผมนะมีความเห็นอย่างไรกับคลิปนี้บ้างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะผมนะ แล้วก็ ถ้าไม่กดไลค์หรือไม่กดติดตามก็ขอเป็นยอดวิวแทนก็ได้นะครับผมเออแค่ สิบถ้าอย่างน้อยประมาณก็สิบวิวพอก็ได้นะผมนะ เออถ้าถึงถ้ามากกว่านี้ก็ถือว่า จะเป็นพระคุณเป็นอย่างมากเลยนะผมนะ ก็สำหรับวันนี้ไว้เจอกันนะครับผมว่าจะเป็นมอนตัวอะไรต่อไปไว้เจอกันนะครับ